สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาชมสวนข้างบ้านเนาะ ว่าสวนข้างบ้านเราทำอะไรไปแล้วบ้างเนาะ สวยๆนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะอาจจะลงคลิปยาวไปนิดนึงเนาะ อาจจะลงบ่อยอย่าเพิ่งรำคาญกัน อันนี้เป็นสวนข้างบ้านนะคะ เราเอามิ้นท์หรือใบสะระแหน่มาปลูกเนาะอันนี้กำลังงามเลยนะคะ อันนี้สวยงามมากปลูกใส่กระถางแล้วก็จะเป็นต้นไม้ประดับข้างบ้านเนาะข้างบ้านตอนแรกจะรกมากเลยนะคะ อันนี้เราก็เอาหินมาลงเนาะเพื่อนๆที่เคยชมคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นแล้วเนาะอันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างเนาะอันนี้จะเป็นอ่าปลาหางนกยูงนะคะ แล้วก็อ่างบัวนะคะ บัวนี่จะเป็นสีม่วงนะเพื่อนๆพอดีมัน เอ่อเหี่ยวไปแล้วเนาะไม่ทันได้ให้เห็นบัวเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะเริ่มแห้งแล้วนะคะ ต้นไม้ข้างบ้านเริ่มแห้งแล้วอันนี้ก็เป็นใบชะพูข้างบ้านเนาะอ่าส่วนมะละกอสองต้นตายไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเออมันร่มเกินไปเนาะอันนี้ซื้อเอ่อพวกพลูด่างหรือว่าอันเนี้ยมามาปลูกนะคะแล้วก็จะมีอ่าใบเตยด้วยนะคะ เพราะว่าเราชอบกินอ่า พวกของหวานเนาะต้องใส่ใบเตยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอาดอกแก้วนะคะนี่ก็จะเป็นอ่างน้ำพุข้างหน้าบ้านนะคะเออเอาปลาหางนกยูงมาลงด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรหน้าบ้านเนาะกระบองเพชรที่หน้าบ้านนี่ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นแบบประดับไว้นะคะ เยอะมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำขายเนาะเอาไว้แบบว่าดูเล่นเฉยๆนะก็คือแบบมีหลายสีเนาะเราก็ชอบปลูกด้วยนะคะอืมอันนี้เป็นดอกออกดอกและที่ถ่ายให้ดูใน เฟซบุ๊ก นะคะ สวยไหมเพื่อนๆแบบว่าคือสวยมากเลยอะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ มาอัปเดตให้ดูจ้า สวัสดีจ้า